ลูกค้าคนจีน นะครับ เดี๋ยวไป ลูกค้าคนจีน นะครับ เดี๋ยวไป สวัสดีครับ มาดูขั้นตอนทำ แป้งโรตีนะครับ วันนี้จะทำแป้งโรตีนะครับ แป้งโรตีนะครับ ง่ายๆนะครับ โรตีไข่โรตีนมโรตีกล้วยอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้จะมา แนะนำนะครับ มาสอนนะครับ การทำ โรตีนะครับ อันนี้จะมาขั้นตอนนวดก่อนนะครับ ขั้นตอนนวดแป้งก่อนนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ1 กิโลนะครับ เราจะต้องร่อนก่อนนะครับ1 กิโลนะครับ1 กิโลนะครับ เราจะร่อนก่อนนะครับ ไม่ยากนะครับ โรตีง่ายที่สุดในโลกนะครับ ก็ถ่ายใส่กระมังที่เราจะนวดนะครับ มีแป้ง1 กิโลนะครับ เราจะใช้เนยมาการีนนะครับ นี่นะครับ เนยมาการีนนะครับ เนยเทียมนะครับ3 ช้อนโต๊ะนะครับ3 ช้อนโต๊ะนะครับ นะครับ จะ3 ช้อนก็ได้2 ช้อนก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะนวด เนยกับแป้งให้เข้ากันก่อนนะครับ นี่ขั้นตอนนวดแป้งนะครับ ง่ายที่สุดเลยนะครับ โรตีนะครับ วันนี้จะทำโรตีแผ่นสำเร็จรูปนะครับ เพราะว่า มีออเดอร์สั่งแผ่นสำเร็จรูปนะครับ ถ้ามีออเดอร์ สั่งแผ่นสำเร็จรูปนะครับ เราก็จะทำแผ่นสำเร็จรูปให้นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าสั่งให้เราใส่ไข่เราก็จะใส่ไข่นะครับแต่เราต้องทำแผ่นสำเร็จรูปเอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราได้แผ่นสำเร็จรูปแล้วนะครับ ลูกค้าจะสั่งเอาไส้อะไรก็ได้นะครับเอาหน้าอะไรก็ได้นะครับใส่กล้วยใส่ไข่ใส่นมใส่อะไรก็ได้นะครับแต่เราต้องทำเป็นแผ่นสำเร็จรูปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผสม น้ำกับไข่กับนมนะครับเกลือนะครับ นี่นะครับเราพักไว้ก่อนนะครับ น้ำนะครับ400 กรัมนะครับ400ถึง420 430ก็แล้วแต่ว่า แป้งจะอ่อนจะแข็งมากน้อยขนาดไหนนะครับน้ำก็ไม่ตายตัวนะครับแต่จะอยู่ใน400ไม่เกิน420 30 40อะไรอย่างนี้นะครับ เกลือนะครับ ก็1ช้อนโต๊ะนะครับเกลือ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ไปในน้ำนี้นะครับ เห็นไหมครับเกลือนะครับ อันนี้นมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนะครับ3ช้อนโต๊ะนะครับ3ช้อนโต๊ะนะครับ3ช้อนโต๊ะเต็มๆนะครับ โต๊ะกินข้าวเรานี่นะครับก็ นี่นะครับ นมข้นหวานนะครับ ไข่นะครับไข่เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ก็ได้นะครับ1ใบนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เมื่อนวดแล้วนะครับเราจะ หมักแป้งนะครับหรือพักแป้งนะครับ1ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็จะมานวดอีก1รอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เทใส่นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่า มันเละมันแฉะนะครับเราก็เอาแป้งมาเพิ่มนะครับแต่ถ้ามันแข็งเราก็เอาน้ำมาเพิ่มได้นะครับตัวนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ ถ้ามันแข็งไปเราก็เพิ่มน้ำนะครับแต่ถ้ามันเหลวไปเราก็ร่อนแป้งมาใส่เท่านั้นเองนะครับ โรตีไม่ยากนะครับ การทำแผ่นก็ไม่ยากนะครับรีดเอานะครับรีดแล้วก็ดึงเอานะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับมือใหม่นะครับไม่ต้องห่วงว่าเราจะฟาดแป้งเป็นไม่เป็นนะครับ ฟาดไม่เป็นก็ขายได้นะครับ เพราะว่าจะไม่สอนให้แบบยากๆนะครับถ้าแบบยากแล้วมันจะท้อนะครับ เราสอนแบบมาไม่ยากนะครับ นวดประมาณ10นาทีนะครับ 5-10 นาทีประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนนวดนะครับ ไม่ยากนะครับ เราเตรียมน้ำเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่ามันแข็งนะครับเราก็ จะพรมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ บางทีแป้งเก่าแป้งใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ น้ำนี่จะไม่ตายตัวนะครับ นี่ชั่งมา400นะครับ เราจะนวดด้านล่างนะครับเพราะว่านี่มันสูงไปนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ นี่โรตีนะครับไม่ยากนะครับ ก็ตัวนี้ก็ สร้างรายได้เหมือนกันนะครับ ต้นทุนก็ไม่ได้แพงมากเกินไปนะครับ นี่นะครับน้ำพอดีนะครับ400 กรัมนะครับ น้ำก็ไม่ได้เพิ่มนะครับ ก็จะนวดไปจน เนียนกว่านี้นะครับ ทำขายตามออเดอร์นะครับเราไม่ได้ขายหน้าร้านนะครับ พอเราถ้ามีออเดอร์มาเราค่อยทำให้นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแป้งก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะนวดไปให้เนียนกว่านี้นะครับ นวดประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ก็ให้นับถ้านับจากตัวนี้ก็ประมาณ5นาทีนะครับ ขั้นตอนนวดนี่ไม่ได้ตัดวิดีโอนะครับจะให้ยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะ ไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวจะว่าตัด ขั้นตอนนี้ออกนะครับ การทำโรตีนี่ง่ายนะครับ มันไม่ยาก นะครับ แล้วก็ทำเงินได้ด้วยนะครับ ก็ขายง่ายด้วยนะครับ ถ้าเราทำแผ่นสำเร็จรูปเอาไว้นะครับ เราจะเก็บไว้ในตู้เย็นได้หลายวันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อยู่ในช่องแข็งนะครับ เราเก็บไว้ในช่องแข็งนะครับ ก็มีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เพราะพรุ่งนี้เขาสั่งพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ต้องทำแผ่นไว้ให้ จะนวดไป นวดอย่างนี้นะครับ เห็นนะครับ เราจะนวดไปเรื่อยๆนะครับ จะนวด ครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแข็งมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องอ่อนมากนะครับ พอเราจะพักแป้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราจะมานวดอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้เนยทานะครับ ใช้เนยเทียมนี่นะครับ มาการีนทานะครับ ทาบางๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หน้าแป้งเราแห้งนะครับ จะทาอย่างนี้นะครับ อันนี้สังเกตดูนะครับ ก่อนที่เรา จะพักแป้งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราจะพักแป้งประมาณ1ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราก็จะ มานวดอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ทีนี้เราจะ ใช้ถุงสวมไว้นะครับ เราจะใช้ถุงสวมแล้วก็ผ้าคลุมไว้นะครับ ถุงสวมแล้วก็ผ้าคลุมไว้นะครับ เพราะว่าแป้งมันจะได้แห้งนะครับ นะครับ เราจะใช้ถุง สวมไว้แบบนี้นะครับเราจะพักแป้งไว้นะครับแล้วจะมานวดอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับนี่คือขั้นตอนนวดนะครับแป้งโรตีนะครับ วันนี้จะทำแผ่นสำเร็จรูปนะครับขั้นตอนนวดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมาดู แป้งโรตีนะครับเมื่อเราหมักครบเวลานะครับ1 ชั่วโมงครึ่งหรือ2 ชั่วโมงนะครับเราจะมานวดอีกรอบนะครับ เราจะนวดรอบที่2นะครับเราจะนวดต้องนวด2รอบนะครับ เราจะนวดรอบที่2นะครับประมาณสัก 3-5 นาทีนะครับ ดูนะครับก่อนที่เราจะนวดรอบ2นะครับ จะต้องนวดข้างล่างนะครับ สูงไปนะครับ3-5 นาทีนะครับ ได้แล้วนะครับ สังเกตนะครับ เมื่อเรานวดครบ เวลาแล้วนะครับ 3-5 นาทีนะครับเห็นไหมครับก่อนนวดกับหลังนวดนะครับ แป้งเราจะเนียนขึ้นนะครับจะเนียนนะครับแล้วก็ นี่นะครับ แป้งเราก็จะเนียนนุ่มนะครับ เหนียวนุ่มนะครับ ตอนที่เราจะไปย่างนะครับ มันก็จะกรอบนะครับ เราต้องนวด2รอบนะครับ แล้วก็ทาด้วย เนยบางๆนะครับ ไม่ให้หน้าโรตีเราแห้งนะครับ เราจะพักต่ออีกประมาณ1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะมา แบ่งเป็นลูกๆนะครับ1กิโลนะครับ เราจะได้ประมาณ30ลูกนะครับ ลูกละประมาณ56 57กรัมนะครับ55 56 57กรัมนะครับ นี่นะครับ เราจะพักไปอีกประมาณ1ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วแต่อากาศนะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับ เราก็จะพักแค่1ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะมาแบ่งเป็นลูกๆนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอน ต่อไปนะครับ ก็คือขั้นตอนแบ่งนะครับ แบ่งแล้วก็เก็บนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่คือขั้นตอนนวดรอบ2นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ แป้งโรตีนะครับ เมื่อเราหมักครบเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งนะครับ ทีนี้เราจะมาแบ่งนะครับ เราจะมาชั่งเป็นลูกๆนะครับ ลูกละก้อนละลูกละ55 56 57 กรัมนะครับ อันนี้สถานที่ก็ อยู่ในครัวนะครับ เพราะว่าครัวก็ยังเปิดอยู่นะครับ ยังไม่เก็บนะครับก็เลย เมื่อถึงเวลาเราก็ต้อง แบ่งก่อนนะครับ นี่จะรกหน่อย เพราะว่าครัวยังเปิดอยู่นะครับ เราก็56 57ได้นะครับ เราก็ทำอย่างนี้นะครับ เราต้องทำให้แน่นๆนะครับทำให้แน่นๆนะครับ ต้องทำให้แน่นๆนะครับ แล้วก็คว่ำลงอย่างนี้นะครับ คว่ำลงอย่างนี้นะครับ อันนี้คือแบ่งเป็นลูกเฉยๆนะครับ ยังไม่เก็บนะครับ ยังไม่เก็บนะครับ ถ้าเก็บเราก็จะต้องคลุกเนยคลุกน้ำมันนะครับ อันนี้แบ่งเฉยๆนะครับ นี่คือแบ่งเป็นลูกๆเฉยๆนะครับ เราต้องทำให้แน่นๆนะครับต้องทำให้แน่นๆนะครับ เราต้องกำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เราต้องทำให้แน่นๆเพื่อจะได้เป็นเนื้อเดียวกันพอไปทำแผ่นแล้วมันจะไม่ได้ขาดนะครับ ง่ายๆครับไม่ยากครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำแผ่นครับจะต้องพักไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยก็ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ประมาณ1ชั่วโมงนะครับเราจะพักไว้นะครับ แล้วเราก็ ทำแผ่นได้นะครับ แต่ถ้าเรายังเมื่อเราทำเป็นลูกอย่างนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่อยากทำวันนี้นะครับเราก็ต้องเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ นี่นะครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ56 กรัมนะครับ56 56 57 กรัมนะครับ เพราะเราต้องทำให้แน่นๆอย่างนี้นะครับ ดูขั้นตอนแบ่งนะครับแบ่งลูกแล้วนะครับทีนี้ เมื่อเราแบ่งได้ลูกละ56 57 กรัมนะครับก็จะมา นี่นะครับ ง่ายๆไหมครับไม่ยากนะครับแต่ต้องทำให้แน่นๆนะครับ ตอนเราไปทำแผ่นมันจะไม่ได้แตกหรือขาดนะครับ นะครับเราก็กำอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทำแบบนี้นะครับ ใส่อุ้งมือนี่นะครับ อันนี้โรตีนะครับ วันนี้เราจะทำโรตีแผ่นสำเร็จรูปนะครับ นะครับเราแบ่งโรตีเพื่อที่จะเก็บนะครับ นะครับ การลองเป็นลูกนะครับต้องทำให้แน่นๆนะครับ นะครับมาดูวิธี เก็บนะครับทีนี้มาดูที่เก็บนะครับ วิธีแบ่งเสร็จไปแล้วนะครับทีนี้มาดูวิธีเก็บนะครับเนยนะครับกับน้ำมันนะครับน้ำมันนิดหน่อยนะครับ เนยกับน้ำมันนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับน้ำมันก็ไม่ต้องเยอะนะครับ เราก็จะเก็บนะครับทีนี้ เมื่อแบ่งเสร็จแล้วเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับ เป็นขั้นตอนไปนะครับ เป็นขั้นตอนไปนะครับ จะรกหน่อยนะครับ ครัวยังไม่เก็บเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะคลุกแบบนี้นะครับ แล้วก็เรียงนี้นะครับ คลุกเนยกับน้ำมันอย่างนี้นะครับ เรียงแบบนี้นะครับ ไม่ให้ติดกันก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ ถ้าไม่ใส่เนยกับน้ำมันเนี่ยมันจะติดกันนะครับ เราจะเรียงแบบนี้นะครับ เราจะพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะครับ เราก็จะทำแผ่นนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ทำวันนี้นะครับ เราก็คลุกไว้อย่างนี้แล้วเข้าตู้เย็นนะครับ แต่ใส่กระปุกไว้นะครับทำเป็นชั้นๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะทำวันนี้นะครับ ก็จะประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะทำแผ่นแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะเรียงไว้อย่างนี้นะครับ ครัวยังไม่เก็บนะครับ ก็เลยจะรกหน่อยนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ทำแต่โรตีอย่างเดียวนะครับ อันนี้ออเดอร์วันเสาร์นะครับเขาสั่งมาเราต้องทำนะครับ ร้านเราก็เปิดนะครับเป็นร้านอาหารไทยที่นิวซีแลนด์นะครับ เราเปิดร้านอาหารด้วยนะครับ นะครับ เราคลุกน้ำมันกับเนยอย่างนี้นะครับ น้ำมันเพื่อที่จะไม่ให้ติดกันนะครับ เนยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หน้า โรตีเราแห้งนะครับ กิโลนึงก็ได้30ลูกนะครับ นี่นะครับ30ลูกนะครับ กิโลนึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ถุงสวมนะครับ เพื่อที่จะ เราจะใช้ถุงสวมนะครับ แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะผ้าคลุมไว้นะครับ เราจะพักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับ เราก็จะทำแผ่นนะครับ เราจะย่างแผ่นสำเร็จรูปนะครับ เดี๋ยวคอยดู ตอนต่อไปนะครับ จะทำแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ นี่คือแบ่งเก็บนะครับ เสร็จนะครับ ขั้นตอนแบ่งแล้วก็เก็บครับ เดี๋ยวต่อไปขั้นตอนทำแผ่นแล้วก็ย่างนะครับ โอเคนะครับ